มาเรื่องที่ผมเห็นเมื่อวานและอยากแชร์ให้คุณผู้ชม เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันเหมือนจะเศร้าแต่มันจะเรียกรอยยิ้มพี่น้องชาวไทยนะฮะคืออย่างนี้ที่อเมริกาเนี่ยมีเด็กอยู่สองคนนะครับเด็กหญิงออเดรดอริงจากรัฐวิสคอนซินเด็กหญิงเกรซี่เรนส์เบอรี่จากรัฐวอชิงตันอายุ 10 ขวบ
ครับ
ทั้งคู่เกิดในประเทศจีนแต่สุดท้ายก็โดนครอบครัวอเมริกันเนี่ยมา adopt
มาเลี้ยงดูเหรอ
ให้ดูภาพมา adopt ก็คือมาเลี้ยงดูเป็นลูกบุญธรรม
ครับ
นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยคือแฝดถูกไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
แต่คุณผู้ชมที่วู้ดดี้จะเล่าให้ฟังนี่คือทั้งคู่เนี่ยโตคนละรัฐ
แยกกัน
แยกกันเพราะตอนที่คลอดออกมาปุ๊บอยู่ที่สถานแรกเกิดเนี่ยเมื่อคุณพ่อคุณแม่จะมา adopt
อืม
เด็กเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ไงว่าเด็กคนนี้มีพี่หรือน้องพ่อแม่เป็นใครประวัติจะปิดเงียบถูกไหมฮะเมื่อนำสองคนนี้กลับบ้านไปเลี้ยงปุ๊บเด็กคนนี้ก็โตขึ้นมาแล้วคุณเห็นความคล้ายกันไหม
อืม ก็เขาแฝดอ่ะ
เนาะ
เหมือนกันเลยครับผม <chuckles> ใช่ครับ
ตาก็สั้นเหมือนกันใช่ไหม แต่ที่เห็นอยู่นี่ไม่เคยเจอกันนะ
เออไม่เคยเจอกัน
ไม่เคยรู้ว่าต่างคนต่างมีพี่น้อง
อืม
ต่างคนต่างมีครอบครัว
โอ้โห
โตมาเรื่อยจนกระทั่งอายุประมาณนะฮะ
10 ขวบ
10 ขวบ
ใช่ครับ
อืม
ปรากฏว่าแม่ของฝั่งหนึ่งเนี่ย
อืม
ก็กลับไปที่สถานใช้คำว่าอะไรดีสถานเลยสถาน
รับเลี้ยงเด็ก
ไม่ใช่รับเลี้ยงเด็กสิเพราะว่าคุณต้องการลูกบุญธรรมคุณก็ไปหาที่นั่นแล้วคุณก็ไป adopt มา
เออเขาเรียกว่าอะไรดูสิ
สารสังเคราะห์เด็กเอ้ย
สถาน
สังเคราะห์สงเคราะห์
เออสงเคราะห์โทษที
สังเคราะห์คุณไม่ใช่ใบไม้นะคะสังเคราะห์แสงค่ะ
วู้ดดี้จะใช้คำนี้วู้ดดี้เข้าใจแล้วกันสถานที่
ครับ
adoption
อ่า
<laughs> ขอให้สื่อให้ได้แล้วกันอ่ะแม่ก็กลับไปดูปรากฏว่าเห็นภาพหนึ่งเป็นภาพของเด็กเบบีสองคน
อืม
ไม่รู้ทีมงานมีภาพนั้นหรือเปล่าพอดูภาพของเด็กเบบีสองคนอ่ะนี่เฮ้ย
แม่ก็ฉุกคิดขึ้นมานะ
ทำไมอีกคนนึงมันเหมือนลูกฉันวะ
เออ
ทำไมวะงงเอ๊ะหรือยังไงทำไมลูกฉันมีแฝดเหรอ
อืม
ปรากฏว่าสืบไปสืบมาอ้าวมีแฝดจริงๆมีตัวตนก็สืบเลยว่าแฝดที่ว่าเนี่ยอยู่ที่ไหน
ครับ อืม
อืม
คุณผู้ชมครับรายการ Good Morning America รายการเหมือนตื่นมาคุยเนี่ยเป็นรายการบริษัทลูกของเรานะฮะที่
โอ้
โอ้โห
อเมริกา
คุณ
นะ
ลูก <chuckles>
โอ้ลูก
รายการ Good Morning America รายการยามเช้านี่แหละก็ได้นำเอาพี่น้องคู่นี้มาเจอกันเป็นครั้งแรก
บริษัทลูก
ครับ
อืม
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอกันเลย
อ่า
อยากให้คุณผู้ชมดูวินาทีนะฮะที่เขาให้ดูเจอหน้ากัน
เจอกันครั้งแรกนะ
อ่ะดูเต็มๆครับ
นี่นะฮะ
Meet your sister.
Hi there. You remember talking that first day on the phone?
คุณคิดดูดิถ้า
You guys do look alike.
เกิดว่าคุณ เจอคู่แฝดคุณที่คุณไม่เคยเจอมาแบบว่าตั้งแต่เกิดอ่ะ
โอ้
เออ
ร้องเลยดูสิร้องไห้เลยอ่ะ
ถามคุณผู้ชมทางไลฟ์หน่อยดีกว่าที่ติดตามดูอยู่ในขณะนี้ ถ้าหากว่าคุณมีคู่แฝด
ครับ
ที่ คุณไม่เคยเจอมาตลอดชีวิตเป็นคุณคุณอยากเจอไหม
ต่อให้ไม่คู่แฝดอ่ะคือเราก็ไม่รู้ว่าเรามีพี่หรือเรามีน้องสมมติวันหนึ่งแล้วเรารู้โอ้โหเราก็เซอร์ไพรส์นะ
ก็จะ อยากเจอใช่ไหม เป็นแจ็คล่ะ
ก็อยากเจอนะครับ แต่จริงๆแล้วคือ ผมแค่รู้สึกว่า feel ที่แบบไม่ได้เจอกันมานานเนี่ย แล้วแบบมาเจอกันครั้งแรกเนี่ยโหความตื้นตันของน้องสองคนนี่คือแบบออกมาเลยนะน้ำตาน้ำเตยนะ
สุดยอดมากเลยนะฮะ
เขาเจอกันได้ไงนะพี่หมายถึงว่าแต่ละคนเขาแชทคุยกันเหรอครับ
ก็คือทางต่างฝ่ายเนี่ยก็มีการติดต่อกันและกันแล้วก็แชทคุยกันแล้วทางรายการก็เลยเอามาออก
ต่างฝ่าย อ๋อติดต่อกัน อ๋อ โอ้โห
ก็เป็นอะไรที่เรียกรอยยิ้มให้ได้
ครับ
ให้เห็นว่ามันมีความหวังในโลกนี้นะ
เออ
อ๋อ
ไม่แน่อ้นอาจจะมีพี่น้องก็ได้
โผล่เข้ามาตอนนี้เหรอ
ไม่รู้สิ
<laughs> ดีเจอาร์ตไง
นี่ ประตูตื่นมาคุยพร้อมจะเห็นญาติครอบครัวคุณหรือยังครับ
คุณคะที่ฉันมีเท่านี้ค่ะมีน้องคนเดียวค่ะพอแล้ว
แจ็คพร้อมจะเห็นคู่แฝดของคุณหรือยังครับ
ผมลูกคนเดียวครับผมใจเย็นครับใจเย็น